สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ก่อนหน้านี้โตโยต้าได้เปิดตัว AGYA รถแฮชแบ็กขนาดเล็ก คู่ฝาแฝดของไดฮัตสุไอร่าซึ่งเป็นรถที่ทำตลาดในประเทศอินโดนีเซียและบางประเทศออกมา และลากยาวทำตลาดอยู่นานกว่า 10 ปี นับตั้งแต่ปี 2010 เรื่อยมา และล่าสุดโตโยต้าในประเทศอินโดนีเซียได้ประกาศเปิดตัว Toyota AGYA เจเนอเรชั่นใหม่ ซึ่งถูกพัฒนาภายใต้แพลตฟอร์ม DNGA โดยคุณโตชิฮิโร่ นากาโฮ หัวหน้าวิศวกรบริหารได้กล่าวว่า AGYA มีความยาวโดยรวมเทียบได้กับรถ B segment หลายรุ่น ถึงแม้ว่า AGYA จะจัดอยู่ในกลุ่มของ A segment ก็ตาม และ Toyota AGYA ใหม่จะได้รับการออกแบบให้แตกต่างจากโฉมก่อนเพียงเล็กน้อย เริ่มจากกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบ LED พร้อมมีแถบโครเมียมด้านบน และไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED และชุดไฟท้ายแบบใหม่ ขณะที่ด้านข้างของตัวรถจะมีเส้นสายที่ดูให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับล้ออัลลอยลายใหม่ โดยจะมีให้เลือกทั้งขนาด 14 นิ้ว และ 15 นิ้ว ซึ่งตัวรถรุ่นนี้จะมีขนาดตัวถังที่มีความยาว 3,760 มิลลิเมตร กว้าง 1,665 มิลลิเมตร สูง 1,505 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,525 มิลลิเมตร ซึ่งหากเทียบกับมิติตัวถังของ Toyota Yaris Ativ ใหม่ ที่วางจำหน่ายอยู่ในบ้านเรา AGYA จะมีขนาดที่เล็กกว่าในทุกมิติ แต่จะมีขนาดใกล้เคียงกับ Mitsubishi Attrage ส่วนภายในห้องโดยสารพวงมาลัยจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านออกแบบใหม่ รวมถึงการออกแบบระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศ เป็นแบบดิจิตอล นอกจากนี้ในเกรดของ GR Sport จะมาพร้อมแผงหน้าปัด TFT ขนาด 7 นิ้ว ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ และมีปลั๊กไฟขนาด 12 โวลต์ 120 วัตต์ ในแง่ของขุมพลังเครื่องยนต์ คาดว่าอาจจะอ้างอิงถึงระบบส่งกำลังของรถใหม่ โดยตัวรถน่าจะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ Dual VVT ขนาด 1.2 ลิตร ที่ใช้ใน Daihatsu Rocky และ Toyota Raize โดยให้กำลังสูงสุด 88 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 112 นิวตันเมตร ที่ 4,500 รอบต่อนาที และส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ส่วนการทำตลาดของ Toyota AGYA Generation ที่ 2 นั้น ทาง Toyota จะใช้ทำตลาดในภูมิภาคอาเซียน แต่จะมีประเทศอะไรบ้างนั้นต้องติดตามกันต่อไปครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ